สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมผมมีเกมใหม่ที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้เนี่ยมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันดูนั่นเองนะครับ อ่า นั่นคือเกม Starseed Asnia Trigger นั่นเองนะฮะ ว่าบอกได้เลยว่าเป็นเกมดาวรุ่งพุ่งแรงจากค่ายเกมที่เรารักนะครับ com two us นั่นเองนะฮะ โดยเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยจะเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยในโลกแห่งยูโทเปียนั่นเองนะฮะ ซึ่งจะได้ใช้ชีวิตเนี่ยร่วมกับ เอ ไอ นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับตามเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีอยู่โครงการหนึ่งครับที่ชื่อว่า Asnia เป็นโครงการที่จะพัฒนา เอ ไอ เนี่ยมาเพื่อที่ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของอารยธรรมนู่นนี่นั่นต่างๆ นั่นเองนะฮะเออแต่แล้ววันหนึ่งครับก็มี เอ ไอ ที่เรียกได้ว่าเป็นคล้ายๆตัวร้ายอ่ะเป็น เอ ไอ ที่ชื่อว่า Red Chip นั่นเองนะฮะได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็พยายามที่จะกำจัดมนุษย์ล้างเผ่าพันธุ์อะไรประมาณนี้เออเรากับเหล่าสาวๆเนี่ยที่ภายในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะเรียกสาวๆเหล่านี้ว่า Proxian เนี่ยก็จะต้องออกประจนภัยนะครับช่วยกันปกป้องโลกของเราเนี่ยจากเจ้า เอ ไอ ตัวร้ายพวกนี้นั่นเองนะครับว่าบอกได้เลยว่าภายในเกมนี้เนี่ยเราจะได้สะสมได้ตามล่าหาตัวละครสาวๆเนี่ยมาร่วม draft ทีมในฝันของเรานั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเกมเนี่ยน่าสนใจมากๆโดยแนวเกมหลักๆเนี่ยจะเป็นแนว อาร์ พี จี Strategy จัดทีม draft ทีมเหล่าสาวๆเนี่ยลงไปในด่านนะครับแล้วบอกได้เลยว่าแอนิเมชันการเล่น cutscene ของแต่ละ skill ต่างๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าแพรวๆนะฮะเป็นกราฟิกที่เรียกได้ว่าผสมผสานระหว่าง ทู ดี กับ ทรี ดี คุณภาพสูงเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับเสียงพากย์ต่างๆเนี่ยมีภาษาญี่ปุ่นเลยนะฮะ
メイドは万能ですから。ありがとうございます。
ฉาก cutscene ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวลากดใช้ skill หรือว่าสุ่มกาชานู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าจัดเต็มคัดทรง cutscene เนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะซึ่งใครที่จะมาเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะเล่นยากไปเพราะว่าในเกมนี้มีระบบอำนวยความสะดวกเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ auto คือสามารถกด auto ได้เลยครับตัวละครของเราเนี่ยก็คือจะสามารถออก skill โจมตีคู่ต่อสู้แบบอัตโนมัติเลยแล้วก็ในส่วนของการลง dungeon ต่างๆเนี่ยถ้าเราสามารถผ่านไปครั้งแรกได้แล้วเนี่ยจะมีระบบกวาดล้างให้นั่นเองนะครับสะดวกสบายมากๆและแน่นอนครับผมว่าตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเพราะว่าของแจกเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นของรางวัลภายในเกมตัวละคร เอส เอส อาร์ นู่นนี่นั่นต่างๆนี่คือบอกได้เลยว่าแจกฉ่ำแจกทุกวันตอนที่เกมมันเปิดแล้วอ่ะทุกคนมันจะมีแจกตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ยทุกวันเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยภายใน สามสิบสาม วันแรกเนี่ยคือตัวเกมเนี่ยจะแจกตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ยวันละหนึ่งตัวไปฟรีๆเลยนั่นเองนะครับขอแค่เรา login เข้ามาในเกมเนี่ยก็จะได้ตัวละครไปเลยแล้วภายในทุกๆวันเนี่ยเราจะได้บัตรสุ่มด้วยแจกอย่างนี้สมกับเป็นค่ายเกม com two us จริงๆนะครับแล้วก็สำหรับลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยจะได้ลุ้นของรางวัลนอกเกมด้วยนั่นเองนะครับมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวว้าบอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยจะอยู่ใน description นั่นเองนะครับใครที่จะเล่นเนี่ยบอกได้เลยว่าต้องลงทะเบียนเท่านั้นแล้วก็หลังจากที่ตัวเกมเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีกิจกรรม Starseed ประชันสามทีมเดือดนั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นการเจอกันระหว่างสามทีมอินฟลูเอนเซอร์ตัวเป้งๆก็คือปิมคุงแป้งสามป๋องซาวนะครับแล้วก็กิจงายนั่นเองนะครับซึ่งภายในสามทีมนี้ก็จะมีโชว์แมตช์ส นุกๆให้ดูด้วยนั่นเองนะฮะหลังจากที่เปิดกิจกรรมแล้วเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้มาเลือกเข้าทีมของอินฟลูเอนเซอร์ที่เราต้องการนะครับแล้วก็แข่งประชันเก็บต้งเก็บแต้มเพื่อชิงของรางวัลนั่นเองนะครับมูลค่ากว่า สองแสน บาทเออโดยระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มหลังจากที่เซิร์ฟเปิดจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะครับซึ่งการเก็บแต้มต่างๆเนี่ยคือเราสามารถทำได้การเคลียร์ด่านปีนหอคอยปราบบอสโลกเล่น challenge ต่างๆภายในเกมนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือว่ามินิเกมนู่นนี่นั่นน่ะเออก็สามารถเป็นการเก็บแต้มในการแข่งกิจกรรมนี้ได้เช่นกันตัวผมเองเนี่ยก็จะอยู่ในกิจกรรมนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้เป็นส่วนร่วมของกิจกรรมครั้งนี้นะฮะรู้สึกว่าจะมีอินฟลูเอนเซอร์ในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยสามสิบคนเลยนะเออยังไงก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับหลังเกมเปิดเนอะโอ้โหเรียกได้ว่าฟังแค่นี้ก็อยากให้เกมเปิดแล้วครับโดยตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เราเล่นเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเกม Starseed Asnia Trigger นั่นเองนะครับเกมเปิดผม ohbigz ใส่สุดจัดเต็มแน่นอนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย peace Woo.